เฮ้ยดำเว้ย
ไปสเปนก่อนแบบนี้แหละ
เพื่อนดิเฮ้ยลูมินิเก้มาแล้วผมช่วยแล้ว
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับพาทุกคนไปรับชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ BCL สนุกๆกันดีกว่าครับคลิปนี้พาทุกคนมาดูซีซั่น 258 แล้วนะครับซีซั่นนี้ Newbie Freestyle ครับค้นฟ้าคว้าดาวไม่มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันนะครับเราได้เห็นฝีมือของแชมป์หน้าใหม่เกิดขึ้นทุกซีซั่นนะครับคลิปนี้รอบรองชนะเลิศครับเป็นการพบกันระหว่างคุณแบงค์พบกับคุณบอลครับไปดูกันเลย
สวัสดีครับผมแบงค์ฝากเชียร์ด้วยครับผม
สวัสดีครับ ผมบอลจากช่องราชาขนมปัง เกมจะออกมาสนุกมากน้อยแค่ไหนก็ไปสนุกกันในเกมได้เลยนะครับ
ผลงานใน BCL ของทั้งสองท่านนะครับคุณแบงค์เนี่ยลงแข่งมา 6 ครั้ง 6 ซีซั่นนะครับเคยเข้าไปชิงชนะเลิศมาครั้งหนึ่งแต่ก็ได้รองแชมป์อกหักมารอบนี้จะมาแก้ตัวนะฮะส่วนฝั่งของคุณบอลนะครับนี่เป็นการลงแข่ง BCL ครั้งแรกเลยนะครับผมจะเป็นยังไงไปดู line up กันก่อนนะครับฝั่งของคุณแบงค์จัดเต็มมาเลยทีเดียวเชียวนะครับแผนแชมป์โลกยอดฮิตครับ 5-2-1-2 นะครับประตูเป็นดีด้าเซนเตอร์ 3 คนลิโอเฟอร์ดินานด์ยืนตรงกลางนะครับทางซ้ายโรนัลด์เลาโคทางขวาลิลิยงตูลามครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาฮาเวียร์เซนตินะครับกลางรับเป็นยายาตูเล่ CMF ด้านซ้ายใช้เป็นลุดกุลิตนะครับกลางรุกด้านขวาขยับเปเป้มาเล่นกลางรุกครับผมส่วนคู่หน้าเป็นซามูเอลเอโต้ครับเรียวเดียวจิ๊ดจิ๊ดยืนคู่กับบาเจ้าสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับทางด้านคุณบอลครับใช้ 4-3-3 นะครับประตูเป็นเจเลจิบุฟฟอนครับเซนเตอร์แบ็ก2คนนะครับอเลสซานโดเนสตากับจูซิเป้ไบโกมี่อัพเซนเตอร์นะครับแบ็กซ้ายเปาโลมาลดินี่แบ็กขวาฟิลิปลามฮะกลางรับเป็นแฟรงค์ไรการ์ดใน Daily Game นะครับผม CMF ด้านซ้ายก็เหมือนกันฮะเป็นเอ็นโกโลกองเต้ Daily Game เหมือนกันนะครับทางขวาเป็นคาเลซิดอฟครับหน้าต่ำลุดกุลิตนะฮะตั้ง SS ยืนต่ำนะครับ CF 2 คนทางซ้ายซามูเอลเอโต้ร่างอินเตอร์ครับทางขวาเป็นอังเดรเชฟเชงโกนะครับถ้าว่าจากสเกลของการ์ดเนี่ยฝั่งของคุณแบงค์ดูจะได้เปรียบกว่าหน่อยๆนะครับคุณบอลก็มีตัวฟรีที่อยู่ใน Daily Game ที่เห็นก็มีแฟรงค์ไลการ์ดกับกองเต้นะครับผม แต่ว่าบอลกลมๆมีลมข้างในฮะ11 คนเท่ากันนะครับผมมีเวลาเท่ากัน 90 นาทีในสนามนะครับจะเป็นยังไงเกมเริ่มครับคุณแบงค์เคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดแดงกางเกงขาวนะครับส่วนฝั่งของคุณบอลฮะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดน้ำเงินกางเกงดำดูเผินๆอาจจะเหมือนเป็นมิลานดาร์บี้แมตช์นะ <laughs> ชุดแดงกับชุดน้ำเงินนะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่โลโก้ของมิลานหรืออินเตอร์นะครับ แต่ดูคล้ายกันมากนะครับ ที่เห็นเรดาร์2เส้นเนี่ยคุณแบงค์เนี่ยเปิดฟังก์ชัน next player indicator นะครับหรือว่าภาษาไทยคือคำแนะนำการหาเป้าหมายการจ่ายบอลเนี่ยมีเส้น2เส้นนะครับบางคนไม่รู้นะ <laughs> มันก็เพิ่งจะเป็นลูกเล่นที่ออกมาในภาคที่แล้วนะครับ ที่ใน PES 2025-24 นะครับ ก็ช่วยได้ครับบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับแต่น้อยคนที่จะชอบ <laughs> คุณแบงค์ชอบนะ นี่ฮะมี2เส้นนะครับผมก็แปลกตาไปอีกแบบนึงครับบอลอยู่ที่เปเล่ มันจะเป็นคำแนะนำว่าสมควรที่จะจ่ายบอล จังหวะนี้เนี่ยออกไปตรงไหนนะครับบอลมันจะไปจุดไปทางตรงไหนนะ ซามูเอลเอโต้ครับ คุณบอลยกมาเชฟเชงโก้ยิงก็เข้าไปเลย <laughs> ความเงียบชนะทุกสิ่ง อังเดเชฟเชงโก้เชว่าคู่หน้าจี๊ดๆครับ จังหวะยกของ เอโต้ฮะ
The goal scorer
เอโต้นี่ก็
after 11 minutes is
ไม่ใช่ deep lying นะครับแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้นิดเหมือนดึงกองหลังออกมานะครับเนี่ยมาอยู่ตัวเองอยู่ลึกนะครับคือมัน
number 11, Andrei Shevchenko.
เป็นจังหวะที่กูลิตลงมาต่ำแล้วก็สลับตำแหน่งกับเอโต้พอดีนะครับ หน้าสามมันก็จะมีมิติแล้วก็ มีความหลากหลายในการเข้าทำแบบนี้นะครับ ทำให้ยากต่อการตั้งรับถึงแม้ว่าคุณแบงค์จะใช้เซนเตอร์แบ็ก3คนก็ตามนะครับเอาละครับมีประตูแรกเกิดขึ้นนะเป็นฝั่งของคุณบอลฮะขอนำไปก่อน 1-0 นะครับจากอังเดเชฟเชงโกแต่เกมเพิ่งเริ่มต้นครับยังมีเวลาอีกเยอะฮะ ต่อบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณบอล2บอลฮะแบงค์เจอบอลครับกูลิตโอ้โหไหลมาตามช่องง่ายๆแล้วยิงแล้วเข้าไปเลยโอ้โหอะไรวะน่ะ แอนโกโลกองเต้ โอ้โห นี่โชว์ไทม์ในดีลิเกมนะครับต่อบอลมาง่ายๆเอาง่ายๆเอาชัวร์ๆครับแต่ได้ผล โอ้โห
Goal!
เดี๋ยวดูจังหวะทำชิ่งนะครับคือ
After 14 minutes is
กองหลังอาจจะไม่คาดคิดว่าต้องวิ่งตาม
number 13,
กองเต้ไปไม่มีใครวิ่งตามนะครับ
N'Golo Kante.
ตัวที่เหมือนจะตามก็คือยาย่าตูเล่นะครับแต่ก็ไม่ตามนะครับ คือแหมถ้าเป็นพวกกองหลังกองกลางมันสอดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยตัวที่จะวิ่งตามไม่ค่อยมีนะ ดูครับ ตัวเล็กพริกขี้หนูแต่จี๊ดนะฮะ คาดไม่ถึงฮะเอ็นโกโลกองเต้เติมขึ้นมายิงได้ครับแล้วเป็นประตูที่2ต่อเนื่องในไม่ถึง15นาทีของคุณบอลครับ เป็นประตูที่2ออกนำไปอุ้ยโดนเตะอัดด้วย <laughs> หมั่นไส้ ต้องกลับมาสู่เกมให้ได้ครับคุณแบงค์เปิดไปเปเล่มงกลายเป็นเข้าทางเอโต้ครับเอโต้จะหมุนโดนเปเล่ลงมาแก้ไขได้ กูลิตครับฝั่งนี้ก็มีฮะไปแล้วสลาตันเอโต้ เอโต้ฝั่งนี้ก็มีเอโต้ของคุณแบงค์นี่เป็นร่าง บาร์เซโลนานะครับของคุณบอลนี่เป็นอินเตอร์มิลาน ดูอีกทีนึงครับกูลิต ปั่นมาสลาตันชิ่งมาเอโต้จับแต่งบอลนิ่งเลยนะครับว่ามัน ไม่ฮุบเข้าเสาออกกรอบไปนิดเดียวเท่านั้นเอง ยังไม่ได้ประตูตีเสมอนะครับนี่โอกาสยิงจะครั้งแรกของคุณแบงค์นะครับ18 นาทีผ่านไปฮะ รูปเกมนี่ถ้าเกิดมีประตูแรกมาไวเนี่ยรูปเกมที่เหลือมันจะเปลี่ยนไปเลยทันทีนะครับบางคน เริ่มต้นมาด้วยความมั่นใจนะฮะแต่โดนไว2ลูกติดนี่คือเสียความมั่นใจไปก็มีนะครับแต่คุณแบงค์คงไม่อย่างนั้นหรอกมั้งไปเลยนั่นแหละไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ เดี๋ยวก็กลับมาได้และได้มาละหนึ่งครับจาก King of Football เป เล่ โอ้ยิงตวัดตามน้ำสวยมากครับเปเล่ดูฮะ เอโต้พักมา หมุนฮะดึงเนสต้าออกมานะครับ โอ้โหแล้วตวัด สวยๆฮะ ยิงตามน้ำครับ ช็อตแรกเนี่ยเปเล่ย้อนลงมาดึงเนสต้าออกไปตรงนู้นนะครับแล้วพอตัวเองกลับมาเนสต้าไม่กลับตามมานะฮะ แต่คนที่มาซ้อนก็จะเป็นแบโกมี่ครับแต่ก็ไม่ทันเปเล่อยู่ดีฮะใช้ความคล่องคล่องจี๊ดจี๊ดฮะ อ่ะครับ1-2ครับคุณแบงค์ เอาคืนมาได้1ประตูครับ ประตูมาไวมากนะครับคู่นี้20นาทีได้มา3ลูกแล้วครับกูลิตจับแต่งหมุนกูลิตประคองอยู่ครับกูลิตให้มาที่กองเต้กงเต้ง่ายๆครับเชฟเชงโก้ปั่นก้อยโอ้โห Simplicity is the best เรียบง่ายสบายใจที่สุดเรียบง่ายดีที่สุดครับ อังเดเชฟเชงโก้ คุณแบงค์จะเข้าพวดก็ดูเหมือนจะกล้ากลัวๆอยู่นะครับเนี่ย ได้แต่ประคองประคองไว้ก่อนนะครับเพราะไปเข้าพวดปุ๊บเนี่ยโดนคุณบอลหมุนแน่นอนนะก็เลยต้องประคองแบบนี้ พอจังหวะเหลี่ยมมีโอกาสได้ยิง โอกาสเปิดง่ายๆก็เอาง่ายๆเลยครับเหมือนจะตั้งใจ double touch นิดหน่อยด้วยนะครับบอลหลุดเท้าด้วยนะยิงปั่นก้อยฮะดีด้าไม่เซฟเลยครับประตูที่3ของคุณบอลนะ3-1นะครับผมจากอังเดเชฟเชงโก้ครับ กำลังจะกลับมาแต่โดนนำห่างไปอีกครั้งหนึ่งจังหวะยกของคุณแบงค์ครับเอโต้ย้อนมาที่คาร์ลอสเติมเข้ามาครับตัวคาร์ลอสไปเส้นหลังคาร์ลอสยังไปต่อได้ครับคาร์ลอสวนเข้าในหนีตูรามได้คาร์ลอสไปต่อคาร์ลอสยักปักมาแล้วโอ้ยติดบล็อก ลูกยิงของเอโต้ครับแล้วบอลฉลับไม่เป็นใจด้วยกลายเป็นบอลของคุณบอลตวัดไปข้างหน้าออกไปหรือยัง อาจารย์ออกไปแล้วครับเป็นลูกทุ่มของคุณแบงค์ไป ยาย่าตูเล่เบิร์นไปข้างในครับกูลิตสายสุดมีครับกูลิตหมุนมาให้ที่เปเล่ดีกว่าเปเล่จะหมุนเข้าในโดนจิ้มลูกนี้บอลกลับคืนไปได้ครับคุณบอลและจะสวนกลับทันทีแต่ว่าเราโคคุณแบงค์หนุนขึ้นมาครับทำชิงได้หรือเปล่าครับสลาตัน <laughs> มันไปติดตัวยิงยากเอาแต่ไปบล็อกมาได้ครับเอโต้จะโยกไม่ทันแล้วครับบอลเข้าทางตูรามแต่จ่ายไม่ดีครับติดตูเร่ฮะมาอีกแล้วครับตูรามมาให้ตูเร่ตูเร่มาให้ตูโต้เอ้ยไม่ใช่ตูเอโต้ <laughs> คาร์ลอสมาที่กูลิตเบิร์นปั่นก้อยมาไม่ถึงเปเล่อยู่ห่างไปนิดนึงครับเสร็จแบโกมี่ กองหลังเซนเตอร์ของคุณบอลเนี่ยมี2ตัวเท่านั้นเองนะครับแต่ดูมันแน่นไปเลยนะครับเพราะว่าเหมือนว่ากองกลางลงไปช่วยด้วยนะฮะเดี๋ยวดูแฟรงค์ไลกาดวิ่งตามเปเล่ไปนะฮะแล้วกูลิตยิง มันไกลไปครับ ในสุดความสามารถของบุฟฟอนฮะ เซนเตอร์2คนหลัง4นะครับคุณบอลแต่ว่าพอดูจริงๆเนี่ยจะมีกองกลางลงไปช่วยหลายจังหวะนะครับทั้งซีดอฟ box to box ก็กองเต้ด้วยนะครับแฟรงค์ไลกาดยืนค้ำอยู่ด้วยทำให้เจาะยากพอสมควรนะครับ อะไรตัวคาร์ลอสครับปั่นไปเสาไกลแล้วโค้งกดไม่ลงครับสลาตันอิบราฮิโมวิช willpower skill พิเศษต้องทำงานฮะ ต้องสะสมพลังงาน <laughs> ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะยิง ลูกทีเด็ดในช่วงท้ายเกม <laughs> กำลังจะเข้าสู่ 5 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ สกอร์อยู่ที่3-1ฮะคุณบอลนำอยู่ครับเปเล่จ่ายมาสวยๆครับแอนโต ล้ำหน้า โถ่เอ้ยดูครับ เหลื่อมไปครึ่งก้าวอะ พูดถึงล้ำหน้านี่รู้สึกฟีฟ่าจะมีการพิจารณาขั้นตอนในเรื่องของการเปลี่ยนกฎล้ำหน้าเนาะเหมือนจะเปลี่ยนเป็นแนวคิดของอาร์เซนเวนเกอร์นะฮะคือต้องล้ำไปทั้งตัวเลยนะถึงจะเรียกว่าล้ำหน้านะครับโอ้ถ้าแบบนั้นนี่ กองหน้าสายความเร็วนี่ชอบเลยนะฮะ <laughs> ไม่รู้ในเกมจะต้องปรับตามยังไงต้องปรับแหละถ้าฟีฟ่าเปลี่ยนกฎอะเนาะ แต่ตอนนี้ยังนะครับ บอลบุกของคุณบอลนะครับ ให้เชฟเชนโก้ฝืนยิงไปติดบล็อกครับอาราโก้แล้วบอลเป็นใจครับได้บุกต่อครับกองเต้นัวเนี่ยเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วจ่ายมาที่กุลิตประตูที่4ครับโอ้โห ไอ้ตายนี่พักพวก โอ้นี่ มีประโยชน์จัดๆทั้งเกมรุกเกมรับเลยครับกองเต้ฮะ
The goal
ทั้งกองเต้ทั้งซีดอฟนะครับนุ่น วิ่งนัวเนียเนียวเนี่ยเข้าไปในกรอบเขตโทษกัน
after 45 minutes is
ทำให้แนวรับเซนเตอร์3คนหลัง5ของคุณแบงค์นี่ไม่รู้จะวิ่งจับใครดีฮะแถมมีกูลิตมาป่วนชนยากอีกต่างหากดูครับ
number 8.
AI มันจะงงๆว่าจะตามใครดีวะ <laughs> เวลารับก็ลงไปช่วยรับในกรอบเขตโทษกันเวลารุกก็ลงมาขึ้นมาช่วยบุกในกรอบเขตโทษฝั่งนี้โอ้โห4-1ไปเลยครับ
There will be 3 minutes added time.
โอ้ไม่รู้ว่าเป็นที่กลยุทธ์แท็กติกหรือว่าจังหวะหรือว่า ฝีมือการควบคุมหรือการอ่านเกมจังหวะของบอลได้ดีนะครับผมแต่ไป4ประตูไปแล้วครับจ่ายขวางไปตรงนู้นถึงคาร์ลอสครับย้อนมาครับคุณแบงค์ขอเอาคืน1ลูกโอ้โหติดเสาอีกไม่ได้คืนครับ คือถ้าเจาะเข้าไปข้างในก็เจาะลำบากก็ยิงไกลก็ไปเฉียดเสาไปมาแล้วก็นี่ติดเสาอีกนี่ฮะแทนที่จะได้ประตูที่2ยังไม่ได้ครับคุณแบงค์กลายเป็นว่าตอนนี้ ตามหลังอยู่ถึง3ประตูฮะ โอ้ต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับหน้าคู่ไม่ไหวแล้วครับ ต้องเปลี่ยนเป็น หน้า3แล้วครับเพราะว่าต้องวัดดวงต้องเสี่ยงแล้วครับเปิดเกมรุกเข้าใส่ฮะ ปรับเซนเตอร์2คน ตูเล่นี่เราไม่ค่อยเห็นสกัดหรือว่าเข้ามาขวางจังหวะบุกของคุณบอลเลยนะครับอันนี้ไม่รู้ว่า อ่านจังหวะยังไงนะครับ คนบุกก็อ่านคนรับก็อ่านนะฮะก็ต้องเป็นอ่านจังหวะกันไปมานะแบบนี้แหละครับแต่ตอนนี้สถานการณ์ของคุณแบงค์เนี่ยเลือกไม่ได้แล้วนะครับที่จะต้องเปิดเกมบุกนะครับ ตามหลังถึง3ประตูฮะอีก45นาทีครับถอดเซนเตอร์2คนนะเมื่อกี้เซนเตอร์3คนยังตั้งรับคุณบอลลำบากเลยนะครับเพราะว่ามีมิดฟิลด์เติมเข้ามาในกรอบเขตโทษเรื่อยๆฮะ
Substitution on the field, number 21,
แรงไม่ตกซะด้วย
Lilian Thuram.
ทีนี้หลัง2จะเป็นยังไง ฮะ
Coming on to replace him is
เปิดหน้าชนเลยครับมันไม่มีทางเลือกนะครับต้องเปิดเกมบุกเลยครับ
number 20, Bale.
ถึงหลังเริ่มครับสลับฝั่งกันแล้วนะครับคุณแบงค์เนี่ยเปลี่ยนแกเรตเบลลงมาเล่นเป็นกองหน้าอีกคนนึงนะครับแต่กราฟิกไม่ขึ้นนะ บางทีเกมมันก็บักนิดนึงนะครับกราฟิกไม่ขึ้นว่าเปลี่ยนตัวแล้วนะครับแต่เปลี่ยนแล้วนะครับมีเบลลงมาแล้วนะครับ ฝั่งของคุณบอลก็เหมือนจะใช้แผนเดิมนะครับกูลิตเป็นหน้าต่ำเช่นเคยครับเอาบอลอยู่ที่เอโต้ครับให้มาที่เบลมาตามช่องไม่ได้ครับติดเนสตา เอาบอลกลับคืนมาได้แล้วจ่ายเป้าหมายที่กองเต้ครับมงเช็ดมากูลิตออกซ้ายสุดครับแบโกมี่อ่านจังหวะอ่านการเคลื่อนที่ของนักเตะให้ดีฮะนี่คือสไตล์ของคุณบอลแล้วครับ มาที่เชฟเชนโกออกขวาครับซีดอฟเติมมาโดนโรเบโตคาร์ลอสเอาบอลกลับคืนมาได้ครับคุณแบงค์ได้เปิดเกมบุกบ้างแล้วครับเปเล่ลงมาต่ำครับสลาตัน เปเล่นี่ไม่ได้ต่ำนะแต่เปเล่นี่เล่นกลางรุกนะครับ จะมองว่าเปเล่ลงมาต่ำย้อนมาต่ำนะฮะเป็นกลางรุกนะครับถ้าผมเข้าใจผิดบางจังหวะก็ต้องขออภัยนะอ้าวดักได้สวยนะครับผมกุลิตโอกาสทองมา ไม่ได้ โอ้ สู้กันต่อไปครับคุณบอลก็ไม่ลดละในการเล่นเกมบุกใส่นะครับ4ประตูยังไม่พอฮะตัดได้เปิดเกมบุกเข้าใส่ครับกองเต้มาไรกาดซีดอฟให้ไปที่กูลิตสายสุดเติมไปแล้วครับ เติมมันซะเหลือเกินกองเต้ดักได้สวยครับให้มาเอาจ่ายติด <laughs> พวกเดียวกันเองครับทันหรือเปล่าทันเปล่ายังย้อนเก็บบอลได้อีกเลยครับแบโกมี่ จ่ายไปครับกองเต้โดนดักแล้วครับตูเล่ดักได้บ้างแล้วครับเบลให้สลาตันโอ้โหสลาตันฉีกไปสลาตันฉีกมาสลาตันฉีกต่อยังไงดีเอาคาร์ลอสไม่ไปครับต้องย้อนเข้าไปข้างในครับผมตูเล่เบิ้ลตรงนี้ก็ไล่กัดรอดักอยู่แล้วครับแล้วยกทันทีแล้วครับแอโต้พร้อมลุยแล้วต้องออกมาครับดีด้าใช้มือไม่ได้ต้องใช้ศีรษะนะครับแล้วมงเคลียร์ไปก็เข้าทางกองเต้อีกครับผมยกอีกรอบนึงครับกุลิตพร้อมชนโอ้โหมงอีกทีนึงครับดีด้า <laughs> เอาละสวนกลับมาคุณแบงค์เอาเปเล่ให้สลาตันสลาตันดวลกับกองเต้โอ้โหหุ่นคนละไซส์เลยครับสลาตัน turn โอ้โห ใช้ความเหนือ ว่า ตัวมันเริ่มเลยไป turn ใส่กองเต้ตัวนิดเดียวครับผมแล้วเบิ้ลมายกอีกแล้วครับแอโต้มงตั้งมาซีดา โดนเสียบโอ้เสียบไม่โดนอะไรไม่โดนทั้งบอลไม่โดนทั้งคนเลยครับดีด้าก็ขวาหมับเลยฮะ เริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเกมต้องเร่งขึ้นแล้วนะครับคุณแบงค์นี่ต้องเปิดเกมรุกนะครับเห็นหลุดบ่อยๆเพราะว่าต้องเปิดเกมรุกเลยครับไม่มีทางเลือกแต่ประตูที่2ก็ยังไม่มาฮะ รักษาความเหนียวแน่นไว้ได้ดีทีเดียวนะครับคุณบอลแล้วก็รอจังหวะสวนกลับเพื่อจะเอาประตูเพิ่มให้ได้ฮะนี่เป็นการลงแข่ง BCL ครั้งแรกด้วยนะครับของคุณบอล เอโต้ครับได้บอลแล้วกระชากเข้าในครับเอโต้หลบมาดีๆได้เอโต้ไปต่อเอโต้ดวลกับกองได้แล้วยิงเข้าไปเลยครับโอ้โห เอาประตูที่2มาแล้วจ้า ว้าโมดีใจต้องไปเอาบอลมาเริ่มเตะได้แล้วครับอ๋อต้องเหลืออีก2ประตูนะครับโอ้โหดูความผิวความเร็วครับเสียบ1ดอกไปไม่ได้ครับไร้กาดโยก หลบไป 2-3 คนนะครับโซโล่นะฮะเขาเรียกว่าโซโล่นะ One man score solo ครับ ซามูเอลเอโต้ครับนี่รายการเสียบลมไปนะครับแล้วข้างในจี้เข้าใส่ด้วยความเร็วครับมีเบลวิ่งแวบๆไปนั่นคือวิ่งฉีกไปด้วยนะครับ วิ่งดึงกองหลังไปตัวที่ตามมาได้เป็นกองเต้เสียบก็ไม่ทันนะ เอาละครับเหลืออีก2ประตูเท่านั้นนะฮะสำหรับฝั่งของคุณแบงค์นะครับการเปิดเกมรุกได้ผลนะครับ ต้องถอดกลางรุกอย่างเปเล่ออกไปก่อนนะครับส่งซิโก้ลงมา ตัวตึมๆตัวแน่นๆมานะครับเดมเบเล่บิ๊กไทม์โยฮันคลัฟ พาวเวลเน็ตเวดนะฮะพร้อมลงสนามเปลี่ยนไปแล้ว5ตำแหน่งนะครับเดี๋ยวครบแล้วฮะโควต้า5ตัวนะตอนพักครึ่งเนี่ยถอดตุลามไป1ตัวส่งเบลลงมาตอนนี้เปลี่ยน4ครบแล้วนะครับ เปิดเกมบุกเต็มพิกัดเอาตัวสดๆลงมาฮะเดี๋ยวต้องดูว่าฝั่งของ คุณบอลเนี่ย จะรักษาสกอร์เน้นรักษาสกอร์หรือว่าตามแผนเดิมฮะแต่ตรงนี้ก็ยังเป็น แผนเดิมอยู่นะแต่ การยืนของนักเตะก็ค่อนข้างห่างกันนะไม่ได้ยืนกระชิดกันมากนะครับผมแต่ว่าลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ยอ่านการเคลื่อนที่ของนักเตะได้ดีทีเดียวนะครับคุณบอล อาศัยเหลี่ยมที่ได้เปรียบในหลายๆจังหวะนะครับการยิงแต่ละลูกก็ไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรมากแต่คือได้ประสิทธิภาพและได้ผลได้ประตูนะ อ้าว พร้อมกันยังพี่น้องผมพร้อมแล้ว <laughs> ลงสนามครับ ในช่วงเพสุดท้ายไม่ใช่ในช่วง เวลาสุดท้ายของรอบรองชนะเลิศคู่นี้ครับ
Substitution on the field, number 18,
คุณบอลจะรักษาสกอร์ไว้ได้หรือไม่รักษาความได้เปรียบรักษา
Pele. Number 23, Eto'o.
ความ นำได้อยู่หรือเปล่านะครับอีก2 ประตูกับเวลาอีกประมาณ10กว่านาทีฮะ
Number 13, Gullit. Number 14,
แน่นอนนะคุณแบงค์ต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่เลยครับ
Ibrahimovic. Coming on the field,
จิ้มมาครับ
number 22,
แต่ว่าอาจารย์จับฟาวล์ครับยายาตูเล่
Zico. Number 9,
เข้าบอลด้านหลังใส่เปเล่นะฮะ
Dembele. Number 15,
คนละไซส์เลยนะครับ <laughs> ตูเล่กับเปเล่
Suarez. Number 4,
เป็นลูกฟรีคิกของคุณบอลแล้วครับ
Johan Cruyff.
แกเรตเบล
Substitutions taking place.
สั้นๆง่ายๆครับกาตูโซ่นี่กาตูโซ่ลงมาใหม่นะครับ ตูรามให้ที่เบล ถ้าเข้าปุ๊บหมุนทันทีฮะเนี่ย ดึงหนีดึงหนีนะครับดึงหนีนะฮะเนี่ยโดนเข้าปุ๊บนะพอระยะมาประชันชิดปุ๊บเนี่ยคุณบอลโยกหลบเลยนะครับแล้วบอลอยู่ที่เบลหักไปแล้วยิงลูกนี้ง่ายๆไปเลยโอ้โหส่งลงมาหม่งกับแยนโคเลอร์แต่ว่าทำประตูได้จากการ tap in นะ5 ประตูต่อ 1ครับ ดูครับดูการเข้าใจการเคลื่อนที่ ของนักเตะของคุณบอลนะครับ
The goal scorer
พอรู้ว่าฝั่งตรงข้ามกำลังจะเข้ามาใน
after 82 minutes is
ระยะที่จะต้องขยับหนีนะฮะขยับหนีหมุนทันทีนะครับ
number 5, Jan Koller.
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เอาบอลกลับมาได้ง่ายๆนะครับฝั่งของคุณแบงค์ แต่ถ้าไปรอจังหวะให้จ่ายพลาดนี่ก็ตัวเองก็ตามหลังอยู่ด้วยนะครับจะไปเลี้ยงเวลาก็ไม่ได้ด้วยนะครับ โอ้ก็เลยโดนไปอีก1ประตูกับ5ประตูต่อ2ใช่ไหมเมื่อกี้บอก 5-1 ขออภัยนะ แต่เวลายังพอมีหรือไม่ครับทำชิ่งมาสวยๆครับเบลจะจ่ายต่อไม่ได้ครับ ไป เร่งจังหวะท้ายๆนะครับผมจังหวะการเข้าทำ ซิโก้ครับยกไปมงเช็ดมาเบลยิงเลยแล้วกันโดนกระแทกยังไปต่อได้ครับมาที่ซัวเรส ยกนิ้วโป้ให้เลยครับผม บุฟฟอนดูฮะเหลี่ยมไปนัวเนียกับมาลดินี่ เราไปจิ้มมาข้างในมิเนสต้ามาซ้อนฉลับอีกนะครับเป็นลูกเตะมุมของคุณแบงค์นะครับ เวลามันจะน้อยนิดแต่ว่าถ้าเราฟิตเราก็ <laughs> ได้ลุ้นเสมอ โรเบโต คาร์ลอส เป้าหมายอยู่ตรงนู้นนะครับ37ลิบดาเหนือโอ้โหบอลตกใส่มือของหน้าอกของตูรามนะครับแล้วเคลียร์ออกมาเบลพร้อมวิ่งแล้วครับมาแต่ยังไม่วิ่งครับดึงกลับมาก่อนดึงแล้ว turn ใส่ <laughs> โดนดักได้ครับซิโก้ ซิโก้ turn มั่ง ซิโก้ข้างในไปเบล เบลรอจังหวะเบลโยกไหมโยกโยกไม่ผ่านมาลดินี่แต่ว่ายังตวัดไปได้ต่อครับโอกาสของคุณแบงค์ไม่ได้ครับแบงค์โกมี่เก็บได้ กำลังจะครบ90นาทีเลยครับ บอลสวนกลับของคุณบอลครับ turn ติดลิโอ ยวนครับซัวเรส เอาอย่าขวางกันเองซัวเรส double touch แล้วซัดลูกนี้แฮนด์บอลจาน <laughs> ติดเมาดินี่ไม่รู้ว่าโดนแขนหรือไม่โดนนะแต่ว่าเกมนี้ไม่มีแฮนด์บอลนะ ดูครับ double touch แล้วเข้าซ้ายโอ้โหโดนข้อศอกเต็มเลยนะ <laughs> ใช่ไหม ข้อศอกเก็บหรือเปล่ามือเก็บหรือเปล่าเก็บเข้าลำตัวหรือเปล่า <laughs> ไม่มีแฮนด์บอล เป็นลูกเตะมุมของคุณแบงค์ครับซิโก้จ่ายสั้นเลียดไปโยนครับยิงทันทีครับคาร์ลอส แต่ก็ดูเหมือนจะไปฉลับอีกรอบหนึ่งนะครับ วิถีก็ต้องรีบยิงนะฮะเปลี่ยนจุดเตะมุมฮะไปฟากนู้นบ้างครับ เตะเองแล้วกันครับคาร์ลอส เป็นเพสุดท้ายหรือเปล่าครับ แต่ไม่ได้บุก2ขีดนะครับประตูไม่ได้ขึ้นมาแล้วโคกเคลียร์ออกไปได้บอล2มีครับซิโก้ซิโก้โยกโอ้โหเหลี่ยมไม่ดีครับโดนเปเล่ขโมยไปได้แล้วเตะทิ้งไปเลยโอ้โหจบไปครับ90นาทีครับด้วยชั้นเชิงที่เหลือร้ายของคุณบอลนะครับเอาชนะไป6ประตูต่อไม่ใช่5ประตูต่อ2นะครับโอกาสยิง6ครั้งได้มา5ประตูเลยนะครับในขณะที่คุณแบงค์เนี่ยโอกาสยิงไป11ครั้งนะครับได้มา2ประตูนะครับเรียกได้ว่าประสิทธิภาพเป็นตัวชี้วัดของคู่นี้ในแมตช์นี้เลยนะครับใดๆก็แล้วแต่ครับการแข่งขันก็มีผู้แพ้ผู้ชนะนะครับคุณแบงก์ก็เข้าไปแก้ตัวในรอบชิงชนะเลิศไม่สำเร็จนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้รองแชมป์มาแต่ที่สำคัญคุณบอลนะครับลง BCL ครั้งแรกมาถึงคู่ชิงชนะเลิศครับเดี๋ยวรอสายบนนะครับระหว่างคุณนุกพบกับคุณอาร์มนะครับใครจะเข้าไปชิงกับคุณบอลติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับใครไม่ได้ติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ